สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมมีรถสวยๆนะครับมาแนะนำให้กับลูกค้า เอฟ ซี ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถที่ทนมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นคูโบต้านะครับซีรีส์ L นะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี อี นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็ราคาของคันนี้นะครับจัดในงบประหยัดนะครับยางใหม่สี่เส้นนะลูกค้านะยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเช็คเก็บงานเก็บสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับตำหนิจะอยู่ที่หางนะครับตำหนิหางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ส่วนถ้าลูกค้าอยากได้เป็นหางใหม่นะครับก็สามารถ turn ได้นะครับก็คือ ก็จะจบอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเอาเป็นหางใหม่นะครับก็เท่ากับรถใหม่เลยตัวนี้นะครับผมอยากโฆษณามากนะครับใบมีดเร็วนะครับใบมีดเร็วมากปั๊มดีมากนะครับแล้วก็พวกลูกหมากพวกคานหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับสีเก็บใหม่ทั้งหมดนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ อ่ะดูห้องโดยสารนะครับ สวยๆครับเก็บสีเงาๆเลยนะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมงการทำงาน นะครับ เพลาท้ายนะครับ เต็มๆนะครับรถคันนี้พื้นเพเดิมเป็นรถไร่ครับใกล้ๆบ้านนี่เองนะครับผานนะครับ ใบสวยนะครับแต่โครงตรงท้ายไม่สวย นะครับ ถ้าใครรับสภาพหางได้นะครับราคานี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนถ้าไม่ชอบหางนี้อยากได้เป็นหางใหม่นะครับก็จะจบอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับรถเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับเดี๋ยวเชิญชมนะครับรีวิวการทำงานครับชัดเจนทุกจุดครับเหมือนเดิมนะครับผมรีวิวนะครับลูกค้านั่งดูอยู่บ้านนะครับเหมือนได้มาลองรถเองนะครับ อะไรยกลงครับ ขึ้นปกตินะครับไม่ต้องทำงาน โอเคนะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้นะครับเช็คเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ระบบไฟนะครับต่างๆไล่เช็คเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ดูน้ำหม้อน้ำครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำวนดีนะครับ เก็บคลิปนะครับ อ่า ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ รีวิวนะครับในด้านของระบบไฮดรอลิกนะครับ ระบบโฟร์วิวนะครับต่างๆนะครับระบบเพลาปั่นท้ายส่งกำลังนะครับน้ำนะครับไม่ดันนะครับเครื่องนะครับไม่หลวมไม่ไอนะครับคันนี้ถือว่าระบบนะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถคันนี้ใครเอาไปก็ใช้งานกันยาวๆนะครับราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผมเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับสนใจมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาหลักนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้านะครับคันนี้ผมขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ